ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2567 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 ซึ่งวันอาทิตย์นี้มวยจะชกในเวลามวยช่อง 7 จะชกในเวลาบ่าย 2 ตรงนะครับนะขอย้ำว่าชกในเวลา 14 นาฬิกาตรงนะครับนะซึ่งก็ถึงเวลาบ่าย 2 ก็ขอให้ทุกท่านเข้าประจำที่ในการลุ้นเชียร์มวยช่อง 7 กันด้วยนะครับนะซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ในเวทีให้กับสมาชิกฟังทุกคู่ที่มีการถ่ายทอดทางช่อง 7 นะครับนะวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ผมเองก็พากย์คู่ที่ 5 คู่ที่ 6 ให้กับสมาชิกทั้ง 2 คู่ด้วยนะครับนะซึ่งก็ชนะทั้ง 2 คู่นะชี้ตัวเล่นก่อนชกนี่ชนะคู่ 5 คู่ก็ชนะทั้ง 2 คู่สมาชิกก็คงจะมีความสุขสบายสบายกันนะครับสำหรับผลงานการพากย์ของมวยช่อง 7 เมื่อวานที่ผ่านมาคู่ที่ 1 นี่มวยกำลังไหว้ครูผมก็สั่งให้เข้าไปที่ทางด้านของอเล็กยอดยุทธมวยไทยทันทีนะครับนะเพราะว่า ช่วงที่มวยพันมือผมก็ไปสืบนักมวยช่วงพันมือด้วยนะครับนะก็เห็นรูปร่างนี่อเล็กนี่ตัวสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนแล้วก็ทีมงานของอเล็กนั้นเป็นเซียนดังๆใหญ่ๆที่มารุมมาตุ้ม อยู่ที่ทางด้านของอเล็กตอนที่พันมือนะครับนะทำให้สถานการณ์การลุ้นการเชียร์นี่อเล็กดีกว่านะครับนะแล้วก็ ผลการชกก็เป็นทางด้านของอเล็กเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่ 2 สมาชิกก็รับทรัพย์กันเป็นคู่แรกแบบเต็มๆนะครับ คู่ที่ 2 มวยขึ้นเวทีก็สั่งให้สวิตเข้าไปที่ด้านของยอดกันช้างนครศรียอดกันก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนอาจจะมีราคาพลิกไปพลิกมาบ้างแต่ก็ไม่เคยได้สั่งให้ไปลุ้นไปเชียร์ทางด้านของขีเลียนนะครับนะให้เข้าที่ด้านของยอดกันทุกราคาสมาชิกก็สบายสบายไปนะครับมาถึงคู่ที่ 3 ครับนะคู่ที่ 3 นี่ผมเองก็ ชี้ตัวเรื่องตัวเชียร์ก่อนชกนี่ชอบไปที่ด้านของมังกรทองนะเพราะว่าเคยชนะขาดมาแล้วแต่ว่าช่วงที่มวยกำลังไหว้ครูเนี่ยนะสถานการณ์ของมังกรทองไม่ดีผมนี่รายงานให้หมดนะครับนะรายงานสถานการณ์ให้หมดและก็การพากย์ของทางด้านมังกรทองนี่ก็สั่งไม่ให้เข้าไปที่ด้านของมังกรทองนะครับนะให้เลิกยุ่งกับทางด้านของมังกรทองแล้วก็ให้ไปลุ้นไปเชียร์ทางด้านของพลังบุญแทนนะครับ ในขณะที่มวยชกกันเนี่ยผมพากย์เนี่ยผมจะไล่รายชื่อขาใหญ่ไปเลยนะครับว่าใครลุ้นใครเชียร์ทางด้านพลังบุญทุกราคานะครับนะไม่ว่าราคาของพลังบุญจะตกเป็นรองแค่ไหนแต่ว่าเซียนกลุ่มนี้ทุกคนนะครับนะเขาก็จะสู้จะรองอยู่ตลอดเวลาผมก็ไล่เรียงไปเลยครับว่าคนที่ 1 ชื่อนี้คนที่ 2 เซียนนี้คนที่ 3 ขาใหญ่คนนี้นะคนที่ 4ร้องราคาอะไรอย่างนี้นะครับนะซึ่งทางชุดนี้เขาอยู่ติดกันนะครับนะผมก็ไล่ชื่อไว้ให้เลยสมาชิกได้ฟังแล้วก็คงจะรู้กันดีนะครับว่าเซียนเหล่านี้สุดท้ายก็ทางด้านของมังกรทองไหลหลุดนะ ผมเองตอนพากย์อยู่เนี่ยผมคิดว่า มังกรทองน่าจะเป็นตะคริวแน่เลยเพราะว่าราคามันไปแต่น้ำเงินอย่างเดียวอะนะแต่สุดท้ายก็มาเหนือเมฆเหนือความคาดหมายของผมนะครับที่ทางด้านของมังกรทองก็ไหลหลุดนะไหลหลุดแต่ว่า ลงจากเวทีนี่ใช้ข้างที่หลุดนี่ประคองตัวจับเชือกประคองตัวลุกขึ้นนะก็เลยทำให้ เซียนมวยในเวทีโฮนะครับนะโฮนะโฮแล้วก็ด่าไอเตี้ยไอเตี้ยกันยับเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็คือคนที่อยู่ในเวทีก็เห็นนะครับว่าไม่เนียนนะครับนะการ ไหลหลุดครั้งนี้นี่ไม่เนียนนะแล้วก็ทางด้านของเดียเกตเพชรก็ ออกมาโพสต์บอกแล้วนะครับว่า ถ้าเซียนมวยไม่ยอมรับก็จะไม่จัดทางด้านของมังกรทองอีกนะครับนะก็คงจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ศรัทธาอีกนานทีเดียวนะครับ คู่ที่4ครับขึ้นไปมวยกำลังไหว้ครูผมสั่งให้ทางด้านของสมาชิกก็ให้รีบลุ้นรีบเชียร์ไปที่ทางด้านของไม้สางคำทันทีนะครับแล้วก็ประกาศให้แค่3ยกนะบอกในสายชัดเจนว่าผมประกันไม้สางคำให้3ยกมีราคาออกนำก่อนให้รีบแต่งตัวนะครับแล้วก็เป็นลุ้นทางด้านของราชเดชเพราะว่าทางด้านไม้สางคำนั้นเป็นมวยที่แพ้มวยซ้ายนะครับนะบังอาวุธซ้ายไม่เป็นนะรูปเกมนี้ก็เป็นทางด้านของราชเดชนะครับนะที่ออกนำก่อนราคาในประมาณสัก2ช่วงตัวได้ผมก็ยังสั่งรองไม้สางคำอยู่เพราะว่าราชเดชยังไม่โดนนะครับนะแต่ว่ายกที่2นี่ไม้สังคำก็ต่อยทางด้านของราชเดชนับ8หล่นกรรมการนับ8ผมเองก็ให้สมิกออกตัวที่ราคา 8 1 10 1 ไปนะครับในช่วงที่ ไม้สังคำได้นับนะครับแล้วก็ให้ไปลุ้นไปเชียร์ไปช่วยกันเชียร์ราชเดชให้พลิกนะ สุดท้ายราชเดชก็ชนะพลิกสมาชิกก็รับทรัพย์กันไปนะครับนะมวยแพ้ชนะ อย่าไปสนใจนะครับนะหน้าที่ของเรานะหากระสุนจากกระเป๋าคนอื่นมาไว้กระเป๋าเราอย่างเดียวนะครับนะผมเป็นมวยหูที่คิดแบบนี้ตลอดนะครับนะจะให้มวยที่ออกนำก่อนนะแล้วก็รับทรัพย์ก่อนนะครับนะอย่าไปลุ้นไปเชียร์วัดใจกรรมการมากนักนะเพราะบางครั้งบางคราวเราเห็นว่าชนะแต่กรรมการให้แพ้ก็มีเยอะแยะไปนะครับนะคู่ที่5ครับนะมวยขึ้นเวทีนี่ผมเองก็วิเคราะห์ไปจากบ้านแล้วนะครับนะชอบยอดเปรมชัยมากๆเลยนะถ้าเกิดว่ามวยถ่ายกัน4คู่เนี่ยคู่ที่5เนี่ยผมก็จะลุ้นจะเชียร์ด้วยตัวเองในเวทีเลยนะก็เตรียมตังเตรียมเงินไปประมาณสัก1กำปั้นเลยนะเมื่อวานเนี่ยผมพกเงินไป1กำปั้นเพื่อที่จะไปลุ้นไปเชียร์ทางด้านของยอดเปรมชัยตัวเดียวนะครับนะเพราะว่าชอบลูกขวางหน้าเสื้อแทงมากๆแล้วก็ทางด้านของมงคลชัยเป็นมวยแพ้นอกง่ายนะครับนะผมก็สั่งสมาชิกว่าให้นับนอกไปเลยนะครับในใบเขียวก็บอกชัดเจนนะครับนะว่าลุ้นนับนอกไปเลยนะครับนะก็สุดท้ายยอดเปรมชัยก็เป็นฝ่ายชนะนอกในยกที่2แทงนอกไปเลยนะครับนะก็เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์ทุกประการนะครับ สมาชิกก็สบายไปนะเพราะว่า ผมพากในเวทีให้ด้วยนะครับคู่ที่6ครับนะมวยคู่ที่6นี่ผมก็สั่งให้เข้าไปเรื่องของเพชรวิเศษนะสอัตชัยฝ่ายแดงนะก็เป็นทางด้านของเพชรวิเศษเป็นฝ่ายชนะนอกไปในยกที่2สมาชิกก็รับทรัพย์อีกนะครับนะจบเกมสมาชิกก็ร่ำรวยกันไปผมก็สั่งให้ซิกกลับบ้านไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเชียร์ช่อง5นะครับนะเพราะว่าจัดมวยไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ผมเองก็พากช่อง5ให้เหมือนเดิมนะครับนะผมเองก็พากมวยในเวทีให้กับสมาชิกรับฟังกันนะเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยก77ครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการนะมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ PAKYOK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมและการดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ตัวลุ้นตัวเชียร์มาช้าข้อมูลมวยก่อนชกมีน้อยถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกนะครับนะ รู้ทรงนักมวยทุกก่อนชกทุกคู่รู้ทรงภาคชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนภาคมวยด้วยสมองสมาชิกเสียยากนะครับ ก็ผมภาคเองคนเดียวครับนะทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์แหละนะก็เดินทางไปภาคในเวทีนะครับนะก็มวยหู VIP เดือนละ 1,500 บาทสัปดาห์ละ500 บาทนะรายวันก็วันละ300 บาทฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ 1,000 บาท มวยหูผ่านกล่องก็เดือนละ 1,000 บาทสัปดาห์ละ300 บาทรายวันก็วันละ200 บาทแต่ถ้าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ600 บาทนะที่พิเศษสุดได้รับความนิยมมาโดยตลอดแล้วก็เครื่องเต็มตลอดก็คือมวยหูฟังช่อง7ช่องเดียวนะครับผมคิด100 บาทนะก็คือยอมเสียสละ1เครื่องนะครับนะเป็นเครื่อง1เครื่องให้กับท่านไปเลยนะครับนะฟังช่อง7มวยหูซึ่งเมื่อวานได้ฟังถึง6คู่ผมเชื่อว่าสมาชิกที่ฟังที่ สมัครฟังเฉพาะช่อง7ช่องเดียวมวยหูเนี่ยสัปดาห์นี้ก็จะต้องมาสมัครผมเหมือนเดิมเพราะเมื่อวานเนี่ยได้ฟังถึง6คู่กำไรกันถือว่าเยอะแยะกันมากมายเลยนะครับได้เปรียบแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะฟังผมภาคมวยช่อง7ก็อย่าลืมรีบโทรไปสมัครกันนะครับ ลายเสียงนะครับเป็นลายเสียง VIP นะภาคเสาร์อาทิตย์ไม่ผ่านกล่องนะครับนะผมพกเครื่องเข้าภาคในเวทีใช้เน็ต 5G นะครับนะความไวของเน็ตนี่ถือว่าไวที่สุดแล้วนะก็ไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านด้วยนะครับนะไวกว่าลายเสียงที่ภาคอยู่ที่บ้านไวกว่ามวยหูก๊อปลายเสียงก๊อปนะครับนะ ถ้าใครที่ในตู้มีคน ฟังมวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านไม่เข้าไปภาคในช่อง7นะ ภาคอยู่ที่บ้านนี่สามารถที่เอาลายผมไปกินได้เลยครับนะไม่ต้องกลัวเพราะผมอยู่ในเวทีช่อง7นี่การันตีไวกว่ามวยหูผ่านกล่อง2วินาทีอย่างแน่นอนนะครับมีการเทียบเคียงกันสมาชิกก็เทียบให้แล้วนะครับว่ามวยหูลายเสียงผ่านกล่องกับลายเสียงไม่ผ่านกล่องของผมนั้นของผมจะรายงานผลการชกไวกว่า2วินาทีนะครับนะก็เดือนละ400 บาทเท่านั้นนะครับฟังกันเสาร์อาทิตย์ทุกคู่ทุกช่องนะครับนะก็ถือว่ากำไรจุใจกันเลยทีเดียวนะครับ สนใจสมัครสมาชิกแบบไหนอย่างไรก็ ID Line Happy Ball 2016 อยู่ใต้คลิปทุกครั้งนะเบอร์โทรก็ 0827511988 0827511988 สามารถที่จะโทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะเข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์นะครับในการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวย ข้อมูลมวยแน่นๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ผมหนึ่งครั้งนะสำหรับคนทำงานจริงจังและก็จริงใจกับทุกท่านนะครับนะและก็แชร์ออกไปกันเยอะๆนะครับนะให้ ท่านอื่นๆได้มีโอกาสได้ฟังข้อมูลมวยก่อนชกประเภทรู้เขารู้เรานะครับนะถ้ารู้เฉพาะตัวที่เราจะรู้ในเชียร์การันตีว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือสำหรับ วงการมวยไทยนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่ 1 ของช่อง 7 ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงทัพหลวง เพชรเกียรติเพชรพัฒนาของฝ่ายเงินพรนำโชคสภูมิพัฒน์มวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะดีกว่าอาวุธมวยก็ดูว่าจะหนักแรงกว่าเล็กน้อยด้วยนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านทัพหลวงปัจจุบันอายุ 18 ปี 172 เซนจากจังหวัดขอนแก่นกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก 70-80 ครั้งก็ซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรมวยคนจัดปล่อยๆ 60 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 122 ปอนด์ปี 67 ชกไปแล้ว 3 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 2 ทั้ง 2 ครั้งเลยนะเพราะมีอาวุธมวยที่หนักแรงนะลุ้นระดับนับน็อกได้ก่อนในตั้งแต่ยกต้นๆเลยนะครับนะก็แพ้ 1 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 3 นะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ 9 ครั้งนะก็ชนะ 4 ครั้งเป็นการน็อกทั้ง 4 ครั้ง แล้วก็ภายใน 3 ยกทั้ง 4 ครั้งด้วยนะครับแล้วก็แพ้ 5 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 3 ครั้งในยกที่ 3 4 ยังไม่เคยชกที่ช่อง 7 มาก่อน ส่วนทางด้านของฝ่ายเงินพรนำโชคสภูมิพัฒน์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะแต่ว่าวงนอกก็ถือว่าอาวุธมวยก็พอมีนะครับนะประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับนะแต่ว่าโดยหลักๆแล้วก็เป็นมวยเข่าในนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านพรนำโชคสภูมิพัฒน์ปัจจุบันอายุ 19 ปี 170 เซนก็ต่ำกว่า 2 เซนจากนครศรีกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก 40 ครั้งก็น้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดงประมาณครึ่งหนึ่งนะซ้อมอยู่ที่นครศรีนะครับปล่อยๆก็ 59 เท่ากันเวทชกประจำก็ 122 ปอนด์ปี 67 ชกไปแล้ว 2 ครั้งก็ชนะ 1 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่ 2และก็แพ้คะแนน 1 ครั้งครับหายไปนานประมาณสัก 4-5 เดือนนะชกเวทีเมืองกรุงน้อยกว่าประมาณสัก 6 ครั้งก็ชนะแค่ 2 ครั้งนะครับนะเป็นการน็อกทั้ง 2 ครั้งในยกที่ 2 3 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของพรนำโชคอาจจะไม่โดนน็อกก็เป็นได้นะครับนะเพราะว่ายังไม่เคยแพ้น็อกใครแต่เนื่องจากว่ายังชกเพียงแค่ 6 ครั้งในเมืองกรุงอาจจะยังไม่เจอของหนักของแรงจริงจังนะครับนะทางด้านของพรนำโชคไม่เคยชกที่ช่อง 7 มาก่อนนะครับ มวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้นี่ขึ้นเวทีไปนี่รูปร่างของทางด้านทัพหลวงนี่จะได้เปรียบสูงยาวกว่านะครับนะเล็กน้อยนะทางมวยนี่ก็ต้องเป็นทางด้านของทัพหลวงครับที่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะประเภทเตะต่อยหมัดศอกหนักแรงต้นลุ้นหล่นหลับนับยกได้ก่อนนะครับนะก็สมาชิกก็สามารถที่เข้าทางด้านของฝ่ายแดงได้ก่อนนะลุ้น3ยกนะถ้าเกิดว่าไม่หล่นไม่หลับก็มีเวลาให้ขยับขยายซื้อขายออกตัวนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพรนำโชคนะครับนะก็ประเภทเตะขาก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะมีหมัดศอกก็ถือว่าก็ดูว่าจะเป็นรองอยู่นะแต่ว่าอาชีพหลักก็คือเป็นเข่าในนะครับนะเพราะฉะนั้นเข่ามวยเข่าก็ต้องลุ้นปลายๆนะครับนะชอบทางด้านของพรนำโชคก็ไว้ลุ้นกันในยกท้ายๆนะครับนะต้นๆผมอ่านว่าแดงออกนำก่อนนะครับนะก็เลยให้สมาชิกเข้าไปที่ทางด้านฝ่ายแดงก่อนนะครับบรรยากาศเสียงเชียร์มวยคนจัดเลยต่างๆนี่ดูว่าจะได้เปรียบอยู่นะครับนะแล้วก็ถ้าแดงมีราคาดีๆก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนไปลุ้นทางด้านของพรนำโชครับประทานสองข้างกันนะครับแต่ว่าตัวชนะนะครับนะชี้ตัวเล่นก่อนชกก็ยังชอบไปที่ด้านของทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงยอดเสกสรรรถสวยจากเจสายพลิ้วพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์อุบลออุดรมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 133 ปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงยอดเสกสรรก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่เป็นสูงยาวเสาโทรเลขเลยนะมวยคู่นี้เอาเสาโทรเลขมาชกกันนะครับนักทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน5ยกรับวุฒิของชกท่าดวลชวนแรกตลอดเกมชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยจะแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดเสกสรรปัจจุบันอายุ 19 ปี 180 เซนจากอุบลกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก 5-60 ครั้งปล่อยๆก็ 65 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 132 ปอนด์ปี 67 ชกมาแล้ว2ครั้งก็ชนะทั้ง2ครั้งนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมด 25 ครั้งน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 7 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่ 3-4 มากที่สุดนะครับยก 1-2 ไม่เคยน็อกใครนะเพราะว่าเริ่มเร่งในยกที่3นะครับ 1-2 ก็เต้นดูเชิงนะครับนะก็ตามทรงมวยเป็นแบบนี้นะครับนะไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ก็เลยอ่านว่าทางด้านของยอดเสกสรรไม่น่าจะนอนนะครับน่าจะสู้ยัน5ยกแต่ว่ายังไม่เคยชกที่ช่อง7เนื่องจากว่ามาจากเพชรยินดีนะครับ และก็ไม่เคยชกรางวัลด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์อุบลออุดรสิงห์อุบลก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่ากันทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนของนายบุสุดุดันยัน5ยกรับวุฒิของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับนะแต่ว่าถ้าโดนหนักแรงก็มีวูบาเบรวนชวนเสียวไส้ได้เช่นกันนะครับนะก็ชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เขาในก็ถือว่าล็อกคอตีนะมีขวางในเส้นแทงนะครับมีหมัดมีศอกต่อสู้ก็สมองมาดีหัวจิตใจก็ถือว่า 100% แต่ว่าเวลาเดินมวยนี่ผมดูว่าเข้ามวยนี่ค่อนข้างที่จะหลุดหลวมและก็ไม่ค่อยมีอาวุธนำเท่าไหร่วงนอกดูว่าจะเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงอยู่นะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสิงห์อุบลนี่ก็อายุ 19 ปีเท่ากัน 180 เท่ากันจากอุบลเช่นกันนะ ชกมาก็เสีย10ครั้งก็คงจะใกล้เคียงกันนะครับปล่อยๆก็ 65 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 131 132 ปอนด์นะครับนะปี 67 นี่ชกไป 6 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็แพ้ 4 ครั้งนะก็แพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 นะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 18 ครั้งก็ชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 4 ครั้งในยกที่ 3 4 นะครับนะและก็แพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 4 ครั้งในยกที่ 2 กับยกที่ 4 นะครับยังไม่เคยชกที่ช่อง 7 เช่นกันนะก็ต้องสืบก่อนนะครับว่าทางด้านของสิงห์อุบลซ้อมที่นัดนี้ซ้อมที่ PK แสนชัยหรือไม่นะครับนะถ้าซ้อม PK นี่ก็คงจะคู่ขี้สูสีสนุกพลิกไปมาอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าผมวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกก็ต้องว่าไปตามชั้นเชิงมวยฝีมือมวยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปรูปร่างจะสูงยาวเสาโทรเลข180 เท่ากันนะครับนะทางมวยก็ทางด้านฝ่ายแดงในฝีมือนอกดีกว่านะครับนะก็คงจะ 1-2 ก็คงจะเป็นทางด้านของฝ่ายสิงห์อุบลเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะ 1-2 ผมอ่านว่ายอดเสกสรรก็คงจะตั้งรับจากทางดึงบังตั้งโต้ดูเชิงกันไปก่อนรูปเกมก็คงจะมาเน้นเอาในยกที่ 3 นะครับนะ หัวจิตหัวใจนี่ผมดูว่าทางด้านของยอดเสกสรรดีกว่านะมวยบ้านเดียวกันด้วยนะครับผมเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะรู้หัวจิตหัวใจกันเป็นอย่างดีนะครับนะว่าหัวจิตหัวใจใครคมใครนะครับนะก็คงจะสู้กันสนุกพลิกไปมาลูกหนักลูกแรงหัวจิตหัวใจนี่ความมั่นคงนี่ผมดูว่ายอดเสกสรรดีกว่าเพราะไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนส่วนทางด้านสิงห์อุบลน็อกเขาได้และโดนเขาน็อกได้เช่นกันนะครับนะที่ต่อที่นะหมดต่อหมดเหนื่อยต่อเหนื่อยผมดูว่ายอดเสกสรรธาตุมวยน่าจะดีกว่าทนทานกว่าน่าจะเบียดชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับชี้ตัวชอบคนช่างก็ยังชอบไปที่เรื่องของยอดเสกสรรรถสวยจากเจตสายพลิ้วนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขาวแดงโปเยแอสสันป่าตองพบทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน อัธชัยกีฬาสปอร์ตนะครับนะอัธชัยกีฬาสปอร์ตมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์ทางด้านของโปเยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในจะสูงยาวเท่ากันทรงมวยประเภทเดินเตะขาต่อยหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับนะไม่หล่นไม่หลับก็มีเวลาให้ขยับขยายซื้อขายออกตัวบางทุนนะครับนะต้นๆออกนำก่อนได้แต่ว่าปลายๆอาจจะไม่ค่อยชอบเข่าในและก็ชกกลางวันอาจจะมีแผ่วในยกท้ายๆนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านโปเยปัจจุบันนี้อายุ 25 ปี 167 เซนจากจังหวัดเชียงใหม่กระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยปล่อยๆก็ 60 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 120 ถึง 121 ปอนด์นัดนี้ชกรางวัลก็ 122 ปี 67 ชกไป 4 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อกทั้ง 2 ครั้งในยกที่ 3 4 และก็แพ้ 2 ครั้งเป็นการแพ้คะแนนทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับนะแล้วก็แพ้เป็นการแพ้ให้กับทางด้านของผู้ชกในรายการมวยไทย 3 ยกด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดก็ 20 ครั้งน็อกคู่ชก 4 ครั้งและก็เคยแพ้น็อก 1 ครั้งนะครับชกที่ช่อง 7ไปแล้ว 1 ครั้งก็แพ้คะแนนนะครับนะ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอัธชัยกีฬาสปอร์ตอัธชัยก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ประเภทเดินเตะขาเจาะยางตะวันฟันศอกนะเป็นมวยซ้ายจัดจ้านหนักแรงนะแล้วก็เป็นมวยหมัดนะหมัดนี่ต่อยแม่นเพราะว่า เคยต่อยมวยให้กับทางต้นสังกัดด้วยนะครับนะมวยสากลสมัครเล่นมวยไทยสมัครเล่นต่อยมาหมดนะครับนะก็ถือว่าเป็น นักมวย นักกีฬาตัวจริงนะเป็นนักมวยตั้งแต่เล็กๆเด็กๆเลยนะครับนะกระดูกบวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันเลยนะหัวจิตหัวใจผมดูว่าดีกว่าปลายๆชกช่อง7บ่อยกว่าปลายๆมั่นคงกว่ากันนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคทางด้านอัธชัยกีฬาสปอร์ตนะครับอายุ 22 ปีก็อ่อนกว่า 3 ปี 168 เซนก็ปาดหัวตัวเท่าจากจังหวัดพะเยาก็อยู่ในโซนเดียวกันนะก็ทางเหนือด้วยกันนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาก็เป็นชกกระดูกมวยก็มาเป็นร้อยนะ ซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่ 3 ปล่อยๆก็ 59-60 กิโลกรัมเท่ากัน เวทชกประจำก็ 120-123 ปอนด์ปี 67 ชกไปแล้ว 3 ครั้งก็ชนะ 2 แพ้ 1 นะชกเวทีเมืองกรุง 25 ครั้งมากกว่าทางด้านไปได้ 5 ครั้งนะก็น็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 4 ครั้งในยกที่ 3-4 มากที่สุดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในรายการมวยไทย 5 ยกมาก่อนนะครับ ถ้าแพ้ น็อกก็เป็นการแพ้มวยไทย 3 ยกนะครับนะเคยชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี้ก็ 5 ครั้งชนะ 2 และก็แพ้ 3 ครั้งนะครับ เมื่อคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้ว 1 ครั้งนะก็เป็นทางด้านของอัธชัยเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะคะแนนไปได้เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 67 นะครับนะในรายการมวยไทย 3 ยกนะครับ เมื่อคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่รูปร่างนี่จะปาดหัวตัวเท่านะครับนะแดงนี่จะกาดขวาสู้ส่วนด้านฝั่งน้ำเงินกาดซ้ายนะครับนะทางมวยก็ทางด้านอัธชัยอาจจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับนะเตะซ้ายต่อยซ้ายส่วนทางด้านของโปเยก็ วงนอกก็เตะขาต่อยหมัดหนักแรงนะครับนะในเมื่ออัธชัยไม่เคยแพ้นอกใครในมวยไทย5ยกผมก็อ่านว่าทางด้านของโปเยไม่น่าจะเอาลงนะไม่น่าจะต่อยอัธชัยได้หล่นอาจจะเป็นทางด้านอัธชัยก็ได้ครับที่ต่อยหมัดซ้ายได้ดีกว่าแม่นยำกว่านะวันนั้นชกกันที่มวยวันเนี่ยผมดูแล้วอาวุธของทางด้านอัธชัยก็ถือว่าแม่นยำนะแต่ว่าลูกเตะของทางด้านโปเยก็ถือว่าเก่งใช้ได้เช่นกันนะมันรูปเกมก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปมานะครับนะฝีมือมวยเท่ากันกระดูกมวยอะไรต่างๆนี่เท่ากันหมดเราก็ต้องวัดกันที่การยืนระยะความแข็งแกร่งแข็งแรงของร่างกายนะครับนะก็ผมดูว่าทางด้านของโปเยชกกลางวันไม่เก่งเท่าไหร่นะส่วนมากจะชกกลางคืนแล้วก็อัธชัยจะชกอยู่ที่กลางวันตลอดชกรายการเกียรติเพชรมาโดยตลอดนะครับนะก็เลยอ่านว่าปลายๆเนี่ยทางด้านของอัธชัยน่าจะยืนและมั่นคงกว่านะครับนะรูปเกมในคู่ขี้สูสีมา4ยกวัดหาตัวผู้ชนะกันในยกที่5นะครับนะทางด้านแดงทรงมวยดีกว่านะโปเยอาจจะเสียหลัก นิดๆหน่อยๆก็อาจจะกลายเป็นตัวแพ้ได้เลยนะครับที่ตัวชอบบัญช่างก็ยังชอบไปที่เรื่องของอัธชัยกีฬาสปอร์ตนะครับคู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างธนแดงเพชรภูไทยอบจนครพนมพัฒนาของฝ่ายน้ำมันยอดอีทีกับเปาลิงบี้มวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก140 ปอนด์นะครับนะก็ถือว่าเป็นการขุดมวยที่หายไปนานมาชกกันเลยทีเดียวนะครับก็คู่นี้ก็ดูว่าจะต้องลุ้นเชียร์กันด้วยความระมัดระวังนะใครได้ราคาดีๆก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนเพราะมีโอกาสที่จะหมดปลายๆกันได้ด้วยกันทั้งคู่นั่นเองนะครับข้อมูลทางด้านของเพชรภูไทยนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกเป็นทนายชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะแข่งใกล้เคียงกันนะฝีมือวงนอกผมดูว่าดีกว่านะแต่ว่าหยุดหายไปนานประมาณสัก 14-15 เดือนเลยครับสำหรับทางด้านของเพชรภูไทย ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านเพชรภูไทยปัจจุบันอายุ 21 ปี 175 เซนจากกรุงเทพนะครับเวทชกประจำก็ 140 ปอนด์หายไปนานประมาณ 14 เดือนชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 40 ครั้งเคยชนะนกชก 4 ครั้งในยกที่ 3-4 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้นอกใครในมวยไทย 5 ยกนะครับนะเคยแพ้นก ในรายการมวยวันนะครับนะเคยชกที่ช่อง 7 มาแล้ว 2 ครั้งก็ชนะ 1 และก็แพ้ 1 ครั้งนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำมันยอด ET กับเปาลิงบี้นะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภท ฝีมือบุบุญเข่าในครับดูครับได้เก็บกันมุดของชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทนอกปิดทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะฮะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าหยุดหายไปนานพอสมควรเช่นกันนะมาเคลื่อนไหวไว้บ้างนัดล่าสุดนะครับนะก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านของผู้ชกเพราะว่าตัวเองนั้นไปเรียนนาย10นะครับโรงเรียนนาย10แต่ว่าตอนนี้ก็เรียนจบแล้วก็รับราชการทหารแล้วด้วยนะครับนะสภาพร่างกายก็ดูว่าอย่างใช้ได้นะครับนะถ้าใคร ดูมวยชิงแชมป์ปูนเสือนี่ยังเห็นยอดอีทีมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางด้านของแชมป์ปูนเสือด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นผมดูว่าเนื้อตัวของยอดอีทีก็ถือว่ายังดูดีอยู่นะครับนะส่วนด้านของเพชรภูไทยนะวันชกวันช่างนี่จะต้องเช็คเนื้อตัวรูปร่างด้วยนะครับว่ามาอ้วนแค่ไหนนะเพราะว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับนะมีโอกาสมากที่เจ้าของร้านจะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ก็เป็นได้นะครับ สำหรับทางด้านของยอดอีทีนี่ก็อายุ 26 ปีนะครับ173 เซนจาก101กระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมทีเด็ด 99 ปล่อยๆ 60 เท่ากันนะเวทชกประจำก็ประมาณสัก 140 ปอนด์ปี 67 ชกไปแล้ว 1 ครั้งก็แพ้คะแนนไปนะครับชกเวทีเมืองกรุงมา 40 ครั้งน็อกคู่ชก 3 ครั้งในยกที่ 3-4 แล้วก็แพ้น็อก 4 ครั้งในยกที่ 4 ทั้งหมดนะเป็นมวยที่เก่ง 3 ยกนะครับถ้าเคยชกที่ช่อง 7 มาทั้งหมดนี้ก็ 7 ครั้งก็ชนะ 3 ครั้งแล้วก็แพ้ 4 ครั้งนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปก็ทางด้านของเพชรภูไทยนี่ขาวจั๊วะนะครับนะขาวจั๊วะเลย แล้วก็อาจจะได้ลอยนะครับนะทางมวยก็อาจจะกาดซ้ายสู้ก็ได้นะครับหรือว่ากาดขวาก็ได้แล้วแต่เพราะว่าเป็นนักมวยอินดี้นะครับนะโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยมีใครกล้ายุ่งเกี่ยวนะทำให้นานๆชกครั้งหนึ่งนะก็ต้องเช็ควันชั่งด้วยมาน้ำหนักเป็นแบบไหนอย่างไรฝีมือมวยทางด้านของเพชรภูไทยดีกว่าผมดูว่าน่าจะออกนำก่อนนะครับนะส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชนะได้จะต้องลุ้นเข่าในปลายๆนะครับนะก็มวยคู่นี้ประเภทรีบลุ้นรีบเชียร์แล้วก็รีบออกตัวนะครับนะขึ้นไปมวยไหว้ครูก็ใส่ไปที่ด้านของเพชรภูไทยในราคาดีๆออกตัวไปลุ้นทางด้านของยอด ET นะครับ ชี้ตัวชอบคนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรภูไทยอบจ.นครพนมถ้าคุมได้อยู่ก็มีโอกาสชนะได้สูงเช่นกันนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของช่อง7นะผิดถูกแบบไหนอย่างไรก็ว่ากันรูปกันบนเวทีนะครับนะ ผมวิเคราะห์ตามชั้นเชิงมวยก่อนชกล่วงหน้าหลายวันนะสถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้หมดสมาชิกที่ฟังผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนะในเรื่องของข้อมูลมวยเพราะว่าก่อนมวยชกผมก็มีการสืบมวยอะไรต่างๆให้กับสมาชิกทุกคู่ตลอดเวลานะครับนะดูน้ำหนักเองอะไรเองทุกอย่างนะครับนะเพราะฉะนั้นจะไม่เสียเปรียบใครหน้าตู้อย่างแน่นอนนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ